โอมชานติวันนี้วันที่ 19 เดือนกันยายนปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกนั้นกำลังศึกษาราชาโยคะอีกครั้งหนึ่งพระเจ้ากำลังสอนลูกอีกครั้งแล้วลูกก็กำลังศึกษาเพื่อที่จะได้รับอาณาจักร ให้จดจำเป้าหมายและจุดหมายของลูกตลอดเวลาให้ได้ คำถามของเมอรีในวันนี้การเตรียมการอะไรที่ลูกๆเดี๋ยวนี้กำลังทำขึ้นมาในความสุขอย่างมากมาย คำตอบเดี๋ยวนี้ลูกกำลังเตรียมที่จะถอดร่างเก่าของลูกอยู่ในความสุขอย่างใหญ่ยิ่ง แล้วกลับไปกับพ่อ ลูกจะต้องฝึกฝนสิ่งนี้ที่นี่เพื่อที่ลูกนั้นจะสามารถถอดร่างของลูกได้ในการจดจำของพ่อผู้เดียว และไม่จุกหรือหายใจไม่ออกในเวลานั้น ลูกนั้นจะต้องไม่จุกในเวลาตอนจบ ชีวิตนักเรียนของลูกนั้นเป็นชีวิตที่ไร้ความกังวลเพราะฉะนั้นจงมาเป็นเกราะกันการ หายใจไม่ออกหรือเกราะกันการจุกเพราะส่วนมากนั้นคนจะจุกในตอนจบไม่สามารถที่จะขึ้นไปสู่สำนึกของการเป็นร่างได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะคงอยู่อย่างมีสุขภาพดีได้ตลอดเวลา ให้เตรียมและรับประทานอาหารอยู่ในการจดจำจงเตรียมและรับประทานอาหารอยู่ในการจดจำในเวลาของการรับประทานอาหารขอให้มีสำนึกของการรับประทานอยู่กับบาบา แล้วอาหารนั้นต่อมาก็จะได้รับการเติมเต็มด้วยกำลัง จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นเทพ ให้เป่าหอยสังแล้วก็ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างต่อเนื่อง ให้ทำชีวิตของลูกให้บริสุทธิ์เยี่ยงดอกบัว คุณพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกทำคุณสมบัติพิเศษ ในชาติเกิดชีวิตบรามินของลูกให้เป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของลูก แล้วจงมาเป็นผู้เพียรพยายามอย่างง่ายๆสามขอให้ลูกนั้นจงทำคุณสมบัติพิเศษในชาติเกิดบรามินของลูกให้มาเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของลูกแล้วจงมาเป็นผู้เพียรพยายามอย่างง่ายๆ บางคนนั้นเกิดในครอบครัวที่สูงศักดิ์จะเตือนตัวเขาเองหรือเธอเองบ่อยๆ ฉันคือเจ้าชาย หรือว่าฉันเป็นเจ้าหญิง แม้นการกระทำของเขาหรือของเธออาจจะอยู่อย่างธรรมดาธรรมดาก็ตามพวกเขาจะไม่ลืมคุณสมบัติพิเศษในชาติกำเนิดของเขา ความสูงศักดิ์เป็นคุณสมบัติพิเศษของพวกเขาและเขาก็ไม่สามารถลืมมันได้ในทำนองเดียวกัน ชาติเกิดบรามินของลูกนั้นก็ยังเป็นชาติเกิดพิเศษ การเกิดของลูกนั้นสูงส่งคุณธรรมศาสนาของลูกก็สูงส่ง แล้วกรรมของลูกนั้นก็ยังสูงส่งด้วย การเกิดของลูกสูงส่งคุณธรรมของลูกสูงส่งกรรมของลูกก็ยังสูงส่งด้วยเมื่อความยิ่งใหญ่นี้คุณสมบัติพิเศษของลูกอยู่ในสำนึกรู้ของลูกในหนทางที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้เพียรพยายามอย่างง่ายดาย ดวงญาณผู้ที่มีชีวิตพิเศษไม่สามารถแสดงการกระทำที่ธรรมดาธรรมดาได้ คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะคงอยู่อย่างเป็น double light จงมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรค 3เพื่อที่จะคงอยู่อย่างเป็น double light จงมาเป็นผู้ทำลายอุปสรรค อัจฉะ โอมชานติ